มารดาสิบสองพระนาเรศอยู่ข้างซ้ายพระนารายณ์อยู่ข้างขวาพระบิดาอยู่ข้างหน้าพระมารดาอยู่ข้างหลัง
ครับสวัสดีครับพบกับเรานะครับช่องพลายหนุ่มเสพนะครับ
นะโมนะโมพุทธายะสตุข้าพเจ้าขอเปิดประตูเงินประตูทองประตูว่าง
ตอนนี้กำลังสิเฮ็ดพิธีนะครับ
ประตูเทพสิบสองประตูว่างผู้ขาขอเปิดประตูหน้าต่างให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาสร้างมาคู่กระบือไหลมายศถาบรรดาศักดิ์ลาภยศสรรเสริญ
พี่น้อง
ให้ไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าเต็มเหล้าเต็มช้างอ้างเงินล้นคือเด้อสาธุข้าพเจ้าขอเปิดประตูทิศตะวันตกประตูทิศตะวันออกข้าพเจ้าขอเปิดประตูวิมานเทเวศข้าพเจ้าขอเปิดประตูวิเศษชัยศรีข้าพเจ้าขอเปิดมโน มณีนพรัตน์ข้าพเจ้าเปิดประตูสวัสดิ์โสภาข้าพเจ้าขอเปิดประตูเทวาพิทักษ์ข้าพเจ้าขอเปิดประตูสักกายสิทธิ์ข้าพเจ้าขอเปิดประตูวิจิตรบรรจงข้าพเจ้าขอเปิดประตูอนงคารักษ์ข้าพเจ้าขอเปิดประตูพิทักษ์บวรข้าพเจ้าขอเปิดประตูสุนทรพิสาข้าพเจ้าขอเปิดประตูเทวาที่ร่มข้าพเจ้าขอเปิดประตูดมสุดาลักษ์ทิพประตูเทพสิบสองประตูว่างผู้ข้าขอเปิดประตูหน้าต่างให้เงินกะไหลนองทองกะไหลมาสร้างมาโคกระบือกะไหลมาความสุขความเจริญกะไหลมาด้วยพระบารมีพระสยามเทวาธิราชด้วยพระบารมีปิยมหาราชมาศรีสมานังปิยะนามาขอเชิญผู้วิพโรภิกขุสามสิบห้าองค์ขอเชิญผู้วิพโรภิกขุสามสิบห้าองค์ขอเชิญผู้วิพโรภิกขุสามสิบห้าองค์มาประทับร่างบ้านหลังนี้
เอามันไปไว้หน่อยไป
ตั้งอยู่ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะยกมือสตุห้าครั้งพร้อมกันสา
สาธุ
สา
สาธุสาธุสาธุ
สา สาสา
สาธุ
อ่ะ
อนุโมทามิ
อ่ะวันนี้ใส่ต้นกล้วยต้นอ้อยไปปุ่นปุ่นมาช่าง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 อยู่ไหนช่าง
อืม
เต้าเด้อวันนี้
เอาตัดเชือกตัดเชือกตัดเชือกไปผูก ยกตัวนั้นก่อน
เอกมัดละอยู่นี่
โอ้เอกอยู่นำกันหมด ตัดเชือกสั้นๆพอได้มัดดีๆนะ
เดี๋ยวมาจะช่วยความเชื่อมั่นนะวะเทรงนายยกคุยกวางหายลอย นอนเทรงอ่ะผู้จำ โอบจำเลย
มาตลอดมาตลอดอยู่ไหนตลอด
ตู้ตัวนก็ปังรถตู้ตู้เนาะต้นไอแซงอยู่
อ้าว ไหนว่ายังไง โอ้ย บ่เอาเสาลงมาบ่
สวัสดีครับ เลือกปองรถเลยว่าบื้นเอาก่อน
ฮะ
เลือกปองรถเลยว่าบื้น ง่ายรถจะตั้งเจียงตั้งแน่ง่ายแน่แน่ชี้ตรงนั้นแน่ แน่แน่ชี้ตรงนั้นแน่แน่แน่ ทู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 ตัวน้ำใบหอบส้มจะนั่งโปร คือบอกให้เป็น จังไหนย้ำมาจังสันเลยติ แอร์ขับเลียดขับเลียดอยู่สัตว์ไว้ เลยขับเลียดขับกระตัวมอยู่ ช่วยอยู่เลยขับเลียดขับตัวมยอนะสัตว์วะ รถเราบังทอยมาเนาะน้องเลยเลยอ่ะเนาะ กำลังจะทำพิธีนะครับยกเสาเอกเสาโท บ้านของ พ่อพลายงามครับผม ขึ้นแล้วครับเสาเอกครับ
เพราะว่าใกล้กันกันละหาย แล้วยายแสนแล้วยายข้ามนี่ก็ได้
ถ้าแม่ปามจะแล้วไอ้หน่อ
ในความที่จะซ่อนนี่ทำทำ
<laughs> ปู่ทำไมรับเยอะแท้
ฮะ
ระวังหายใจไม่ทันเด้อ
เพราะว่าแฟนคลับและก็แฟนเพลง และก็แฟนช้างแล้วก็ แฟนศรัทธาให้ความเชื่อถือไม่ยอมไปที่อื่นบอกว่าไปเอาที่โน้นที่นี้ก็
เวลาไหนก็ได้ ขอให้ได้ปู่ตุ๋ย
เออตอนไหนก็ได้ขอให้ได้เออจะเอาวันนี้ถึงเย็นก็ยอมมัน
โอ้โห โอ้
รับลูกศิษย์ไหมจะให้จำน้องไปเป็นลูกศิษย์
เป็นคนถือร่มให้ครับ
ได้ได้
ได้ได้
คุณปู่วันนี้รับสิบเอ็ดงานว่างั้น
สิบเอ็ดงานสิบสองงานเว้นไปเจ้าหนึ่งกลัวไม่รอด
<laughs>
สิบสองงาน
สิบเอ็ดสิบสองคืนไปเจ้าหนึ่ง
กลัวไม่รอด
ครับถือว่าไม่ธรรมดานะครับ
กลัวไม่ได้
เพราะว่าวันนี้เป็นวันดีใช่ไหมครับคุณปู่ วันนี้ขึ้นหนึ่งค่ำ
เป็นหนึ่งค่ำเดือนแปด
เดือนแปดวันพฤหัส
วันพฤหัสบดี
ครับสร้างแก้วขึ้นสู่ห้องค่ำเพิ่นว่า
จากเดียวสองค่ำ ใส่เอาของมาที่จะไปมัดอีกใส่ละอยู่ใส่ละอักอึกมาเอา
เอาอักเอายังมา
เอาเชือกมาตัดเชือกมาตัดเชือกมาเนี่ย
ครับ
นั่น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 
อันนี้ก็เป็นความเชื่อเนาะความเชื่อความศรัทธา นะครับ ก็มี หลายอาจารย์นะครับแต่ว่าความเชื่อความศรัทธานะครับอยู่ที่ ปู่ตุ๋ยอันใดก็ได้
มามัดโคก่อนมัดโคก่อน เอาอันนี้มามัดก่อน
เมื่อกี้เสาเอกนะครับต่อไปก็จะเป็นเสาโท จีวะจะเลือกต้นนอนละเพราะนอจะเลือกต้นนอนละ มาเลือกมาเอออาจารย์เอาเปล่าเอาเองเออ อันนี้ไว้บนรถเลยนะครับเพราะว่า เอาขึ้นเอาลงบ่อย ก็เลยเอาไว้บนรถเลยนะครับ สุดยอด โอ้ ครับยังไงก็ ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งนะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจให้กับเราชาวช้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอยุตินะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ